โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับจัดไปสำหรับวันนี้นะครับเอาเข้ามาเกือบร้อยนะครับในยูแท้ลิขสิทธิ์แท้รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่าง นะครับมานะครับวันนี้ขอเล่นเลย bet ละ15เอาเข้ามาเกือบร้อยนะครับมาดูกันซิว่าวันนี้จะแตกหรือไม่ยังไงนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับเพื่อนๆมา วันนี้ขอแบบเฟี้ยวๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับโดนไปก่อน ลด bet ก่อนเหลือ8 บาทสุดท้ายกดแม่งเลย เอามาเฉย โอ้ยเรียบร้อยครับมาเฉย ไม่รอดตอนแรกคิดว่าไม่รอดครับแต่รอดเฉยครับ เอากับเขาสิครับเอากับเขาสิครับเรียบร้อยดอกนี้สวยๆ2เครมาก่อนนะครับขอไปต่อ bet 75เลยคราวนี้วิ่ง bet 75ไปเลยแล้วกัน มาอีกอุ้ยกดเป็นมาครับกดเป็นมาครับแบบนี้ เอาว่าอีกเท่าไหร่ 14,000เอาว่าเพื่อนๆขอไปต่อ bet 600ดูมั่งแล้วกัน ยังไง bet 600ยังไง นะครับ auto ไปเลยสัก30หมุนนะครับ ดูดีจะรอดหรือเปล่านะฮะน่าสนใจครับอย่ามองข้ามเกมเก่าๆอีกหนึ่งเกมนะฮะ เพราะว่ามันอัปเดตตลอดนะมันเปิดมานานก็จริงนะแต่ว่าเกมเขาอัป patch ตลอดนะครับ จะเรียกว่าบั๊กก็ว่าได้ นะครับ ไปทุ่มๆเลยจ้า นะครับมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างนะ โอ้โหอะไรวะ นิ่งเกินโอ้โหคิว ผมขอเพิ่มเลยแล้วกัน ผมขอเพิ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยว รู้สึกว่ามันเกลือจัดเลยผมขออนุญาตรี1แมตช์ รี1แมตช์ครับเพื่อความชัวร์ ออกเข้าใหม่1แมตช์ ดูดิ ไปต่อ ไปต่อครับ auto ไป auto ไป โอ้โหอะไรวะ โอ้โหเอ คิวบางมากเพื่อนๆเหมือนจะโดนไงไม่รู้ นะครับ กดเองดีกว่า กดเองดีกว่ามาแล้วดอกนี้ครับ โอเคช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ ดีดมาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับ กดรีไป1ที เมื่อกี้กด refresh ไป1ทีนะครับเรียบร้อยครับ 74,000 ในระยะเวลาไม่ถึง3นาทีครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับแคปรูปนี้มา20ท่านแรก นะครับ20ท่านแรกนะครับรับไปคนละ100ละกันโอเคไปแล้วบาย